ก่อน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  ให้ก่อนเลย
สิบนาทีคนสุดท้าย
วงเป็นของเราดิวงเป็นของเราดิ
จะมีตัวดันขึ้นมาไหม เฮ้ย โอ้โห ทำเนียนนะมึง มีอีก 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 มีอีก
เนียน
มีอีก มีอีก มีอีกครับ จะระเบิดไปเลย อืม
ตรงไหน
ไหนพี่
ตรงที่มันมานะ
ตรงไหน
มีไหม
ใครปลาใครปลา
พี่ปาพี่ปา มันหมอบขึ้นมาวะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ที่เขาเลยดีกว่า
เห็นมันพอดี <laughs> คนรำคาญไหม โอ้โล่งจัดว่ะ
ช่วยช่วยมีบ้านเนี้ย
บ้านไหน
บ้านบ้านนี้บ้านนี้
Enemies ahead!
หลังหินหลังหินโชคคนคนหลังหินหลังหิน
เฮ้ย
โอ้โหพี่โดนว่ะ หลังหินโชค แก้ว โอ้โชคปั๊มยาก่อน
หลังต้นไม้
โอ้โหโชคโดนแล้ว
โอ้ ย
Watch out!
เต็มที่เลย เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ ก่อน
Watch out!
ปั๊มยากันนะ
ตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้นี่ชุบ กัน
Watch out! Watch out!
ตามมาได้ไหม
ไม่ได้พี่
ตามมาชุบพี่ก็ได้มาชุบพี่ก่อน
หน้าซ้ายหน้าซ้าย
สโมกมาสโมกได้ไหม โอเค
มาแล้ว
ต้องต้องมันชุบมันชุบ
โอ้
มันเนี่ย ออกขวาออกขวาสุดออกขวาสุดออกขวาสุดขวาไปเลยออกขวาไปเลย
ปั๊มยาปั๊มยาพี่ปั๊มยา
มันบวกกันแล้ว
มาแล้ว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 
หน้าหินหน้าหิน ตาย ระเบิดอะระเบิดอะ
เดี๋ยวตั้มอย่าเพิ่งเข้าไป
ออกขวาสุดออกขวาสุดออกขวาสุดเลย
เผามันเผามันเผามันเพื่อน
ไปตั้มขวาไปเลยขวายาวขวายาวไปเลยหินหน้าหินหน้าขวา อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งระวัง เดิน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  หินหน้าหินหน้าเลยไล่ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ตายตาย
หินหน้าเลยไล่ ความยากก่อน
พี่ต้องปั๊มยาก่อนนะ
สองฝั่งนู้นขวามือขวามือพี่ตั้มขวามือวิ่งแล้ว พี่ตั้มขวามือวิ่ง
ไปเที่ยว
นั่นน่ะหน้าวิ่งหน้าก็วิ่งตรงนี้เล่นได้ยิงเลย สวย เดี๋ยวตรงบ้านเดี๋ยวตรงบ้าน
บ้านไหนบ้านขวาเหรอ
เดี๋ยวตรงบ้าน
บ้านขวาเหรอ
พี่ตั้ม mark
อืม
พี่ตั้ม mark
อะไรเนี่ย
สวย
เอาอะไรวะ
สุดยอดครับสุดยอด
อะไรเนี่ย ไป ผมฆ่าได้สองตัวเองเหรอ ไม่ ไม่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 
โอ้ เราได้ไก่ก็ถือว่าดีอะ
นี่เลย
<laughs> เกือบจะไม่ได้เลยนะ โอ้
ไม่ใช่ท่านี้ ท่านี้ก็ได้ อืม
โอเคครับ
ได้ยังไง ได้ได้ยังไงเนี่ย
ก็นั่นแหละดิได้ไก่ได้ไก่ ค่อนข้างเสียเปรียบเยอะ
บักบนเขานี่แหละ มันมานอนรอเนาะ
ดูเลือดดิ เลือดจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
ไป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  ทันแล้วบ้านนี้